เรื่องจริง Night Life นำเสนอโดย สกอตรังนกแท้ Royal Gold
เสน่ห์ลิเกคือความภูมิใจ อดีตแพร่หลายศิลป์ไทยเราไม่ เป็นรองเพชรพราวาวงามเมื่อยามรำร้อง ระนาดปีกลองเข้าคล้องดวง ใจ
เสน่ห์ลิเกเย้ายวนหอมฟุ้ง ช่วยกันผดุง บำรุงคู่ลูกทุ่งไทย งานวัดงานบ้าน จัดกันเมื่อใด ให้ท่านหาไป ยิ่งชายได้ชม
นาตะดนตรี มีมานานเป็นศิลป์โบราณขวานทองปู่ย่าตายายได้นำร้อง เสนอสนองสุขสม
วัยรุ่นไทยหลายท้องถิ่นล้วนลืมสิ้นศิลป์สยาม ศิลปะวัฒนธรรม ถูกคุกคามตามข่ม มนต์เสน่ห์ลิเก เคยงา
ต้อง
ม
ตกต่ำใต้ ตม
เสน่ห์ลิเกต้องอยู่คู่ไทย ลูกหลานสืบไป เรามารวมใจประโคม
ให้สิวิไล ศิลป์ไทยสวยสม ให้ทุกสังคม
ไม่ ลืม ลิเก
และเรื่องจริง Night Life ยินดีต้อนรับต้อมธนพล สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พีเคครับ
จะบอกว่าคุณทั้งพี่ทั้งน้องนะร้องเพลงกันเก่งมาก
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถามได้ไหมว่าครอบครอบครัวคุณทำบุญมาด้วยอะไรมีลูกชายหล่อถึงสองคนขนาดนี้
โอ้ ขอบคุณครับ
อันนี้ต้องถามคุณคุณแม่ว่าคุณแม่ทำบุญด้วยอะไร
นี่เดี๋ยวให้ถามทีหลังสมัยก่อนเขาเป็นยังไง
เอาจริงพี่ชายเขาเขาเป็นทรงแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคือเป็นเขาเรียกว่าคนที่ perfectionist เหมือนกันคือแบบเป็นคนเนี้ยบมาตั้งแต่แบบสมัยไหนเลยแล้วก็เป็นคนที่เก่งและขยันมากคือผมเห็นจากเขานี่แหละที่ที่รู้สึกว่าทั้งทั้งพี่ชายทั้งแม่อะไรเงี้ยเป็นคน
อืม อืม
เขาทำงานกันแทบจะตลอดเวลาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราคุ้นชินกับภาพแบบนี้มันเลยทำให้มันหล่อหลอมตัวเราไปไปเองอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่คำสอนแล้วมันสิ่งที่เราเห็นด้วยแหละ
อืม งั้นโต้จะบอกว่าโต้เก่งได้ขนาดทุกวันนี้ส่วนหนึ่งเพราะผู้ชายคนนี้
ส่วนใหญ่เลยดีกว่า
ต้อม
ครับ
น้องชมขนาดรู้สึกไง
ฟูฟู ลอย เออก็อย่างที่น้องบอกครับผมเป็นคนที่ขยันมีความมานะเหมือนกัน เพราะว่าถูกปลูกฝังมาแบบนี้นะครับ
อืม อืม
เพราะว่าพื้นฐานครอบครัวเดิมทีนะต้อมโตโต้นะคุณพ่อคุณแม่นะเออมาจากศูนย์เลย
ลำบากมากๆ
ศูนย์เลยลำบากมากๆคือโต้อาจจะยังไม่ทันในช่วงนั้น
ใช่
อืม
เพราะว่าเราเป็นพี่คนโตเราจะทันทุกอย่างที่ความลำบากมาจากหลายๆอาชีพไม่ว่าจะเป็นขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
เรานั่งซ้อนคุณพ่อคุณแม่ไปขายของตลาดนัดอยู่ห้องแถวเป็นบ้านเช่าโดยที่ไม่ได้มีบ้านตัวเอง
อืม อืม
นะครับครอบครัวมาจากคือลำบากเลยศูนย์
เข้าใจ
เราก็คลุกคลีอยู่กับพ่อแม่เนี่ยมาตลอดจนวันหนึ่งอ่ะคุณแม่ก็มีอาชีพอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่แสดงลิเกอย่างเดียวเออเป็นการอาชีพค้าขายค้าขายชุดนักร้องชุดอะไรจนเริ่มเก็บเงินสร้างบ้านจนกระทั่งจนมามีน้องตอนที่มีโตโต้เนี่ยคือครอบครัวเริ่มดีขึ้นละ
อืม อืม
คือคือเหมือนแบบว่าครอบครัวสร้างพื้นฐานให้ประมาณหนึ่งแล้วแหละ
นั่นแสดงว่าโต้โต้ไม่เคยได้สัมผัสความลำบากถึงขั้ว
โอ้ยโต้โต้ไม่ลำบากเลยต้องพูดงี้ว่าทั้งคุณแม่คุณพ่อพี่ชายคือเขาเขาวางรากฐานไว้ให้เราค่อนข้างโอเคแล้ว
ครับ
อืม
ใช่เราพี่พี่ลำบากกว่าเรามากๆมากๆเลย
งั้นแสดงว่าทั้งคู่เนี่ยก็เกิดมาในครอบครัวของลิเกแล้วพออยู่กับคณะลิเกมาตลอดพอเริ่มโตพี่ก็มั่นใจว่าพ่อกับแม่เริ่มเล็งเห็นว่าเฮ้ยคนนี้น่าจะเล่นลิเกได้
ต้อมเนี่ยเริ่มรำหน้าม่านก็คือก่อนลิเกแสดงตั้งแต่ห้าขวบแล้วสิ่งที่ชักจูงเราก็คือทิปรางวัลที่เราได้มันก็เลยเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เราน่ะเริ่มที่จะเริ่มรำมาตลอดตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแต่
แล้วจากจากรำหน้าม่านมาเปลี่ยนเป็นพระเอกลิเกตอนไหน
เอ่อรำจนถึงประมาณแปดขวบพอลูกเริ่มโตเริ่มอายเริ่มเฟดตัวเองออกมาแล้วก็เรียนหนังสือปกติ
อ้าว
จนกลับมาเริ่มเล่นลิเกจริงจังที่คุณพ่ออยากให้เป็นพระเอกลิเกตอนประมาณอายุ สิบห้า สิบหก
กดดันไหมตอนเด็กๆ
นิดหน่อยแต่คุณแม่เนี่ยเป็นครูคนแรกคุณพ่อคุณแม่เป็นครูที่บอกให้ลูกทำเลย
อืมอืม
หนูไม่ต้องกลัวผิดผิดผิดเป็นครูหนูออกไปร้องหนูร้องเลยหนูพูดเลยหนูเล่นแบบนี้นะแบบนี้ไม่ต้องกลัวผิดผิดเดี๋ยววันพรุ่งนี้เอาใหม่
ต้อมเริ่มเป็นพระเอกตอนสิบหก
สิบหก
โต้เริ่มเป็นพระเอกตอนเท่าไหร่
สิบหก สิบเจ็ดเหมือนกันเลย
เอ้าก็คือมาสายพี่ชายเลย
ใช่เพราะช่วงก่อนหน้านั้นน่ะคือโตเล่นแต่เด็กเลยแต่ว่าเป็นตลกชอบมากที่เป็นตัวโจ๊กอะครับ
คือที่พี่เคเห็นรูปลักษณ์น้องโตโต้แบบเนี้ยตอนเด็กๆอ่ะที่เขาไม่ได้คิดจะเป็นพระเอกลิเกที่เป็นตลกเพราะเขาอ้วนดำมากพี่ เด็กๆคือเขา
<laughs> ใจเย็นนี่น้องนะน้องเรานะ
<laughs> อันนี้พูดเรื่องจริงคือคือเขาเป็นเด็กอ้วนดำอ้วนคอดำแบบ
เออ อืม
ใส่กางเกงเจเจแบบ
เขาไม่ใส่ใจ
ใช่
อ่าเป็นเด็กอ่ะความเด็ก
ด้วยความเด็กแหละคือเราเราไม่ได้หมายถึงว่ารูปลักษณ์แบบนั้นจะต้องตลกเท่านั้นนะครับแต่มันด้วยใจที่เรารักแหละเราชอบความเป็นตลกแล้วเราก็ไม่ชอบใส่อะไรหนักๆซึ่ง
ชอบชอบ
อืม
ถ้าเป็นพระเอกเนี่ยมันต้องมันต้องแบบชุดมันก็หนักหัวก็หนักแต่ถ้าเป็นตัวตลกเนี่ยใส่ชุดอะไรก็ได้แค่มันให้มันดูมีสีสันให้มันดูตลก
อืม เราแล้วจากจุดไหนที่เราเปลี่ยนจากตลกเป็นพระเอก
จุดของการถูกบังคับครับ
ถูกบังคับ
ใครบังคับ
<laughs> แม่บังคับ
คุณแม่
มาด้วยนะโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกับแม่
ใช่
แม่บังคับว่าไง
มันเริ่มมาจากว่ามีช่วงหนึ่งครับที่โต้กับพี่ต้อมเนี่ยไปแสดงลิเกกับคณะพี่กุ้งสุธิราช
อืม
ประมาณสองปีได้เลยโต้ยังไปเป็นตลกอยู่ในที่ในคณะนั้นอะไรเงี้ยแต่มีช่วงหนึ่งที่ตัวแสดงที่เป็นพระเอกเนี่ยมันไม่พอ แม่ของพี่กุ้งเนี่ยก็เลยมาขอร้องว่าให้โต้เนี่ยไปเล่นเป็นพระเอกให้หน่อย
อืม
อันนี้ต้องพูดก่อนจริงๆมาเป็นแผนของคุณแม่ผม
อืม ใช่ใช่ใช่
ที่อยากให้เขาเป็นพระเอกลิเกแล้วเขาคุณแม่ก็เลยปรึกษากับแม่พี่กุ้งกับป้าเขียวป้าเขียวก็เลยหาทางบอกว่าต้องต้องเล่นเป็นพระเอกให้ป้านะ
อืม
อืม
แต่งตัวนะเขาก็ไม่อยากเป็น
อันจริงนี่ก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
เอาเอาละเอาละ
อ่าน่าอันเนี้ยเขาไม่รู้
<laughs> ความลับสิบ
อ่ะ
จริง
ปีที่ผ่านมา
ป้าเขียวว่าไงเอาพูดสิ
ป้าเขียวก็โอเคเดี๋ยวจัดการให้เขาก็เกลี้ยกล่อมโต้ต้องเป็นพระเอกให้ป้านะตัวไม่พออย่างเงี้ยต้องเลยตอนนี้ชุดเขาก็ไม่มีเขายังยังไม่ไม่พร้อมก็ไปหายืมชุดลูกน้องในคณะที่ค่อนข้างตัวใหญ่หน่อยให้เขาใส่พอเขาเป็นพระเอกเขาก็ทำได้เพราะว่าต้นทุนเขาเป็นคนเสียงดี
อ้วนๆอยู่
ต้อมแล้วสำหรับต้อมเนี่ยเราเกิดมาอยู่ที่อยู่ในวิกลิเกอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วลิเกมันมีความหมายกับเราขนาดไหน
มันเป็นความฝันของคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยอยากเป็นพระเอกลิเก แต่ด้วยหลายๆอย่างสิ่งแวดล้อมทำให้เขากลายเป็นแค่คนตีกลองเครื่องหนังเท่านั้นเองทั้งๆที่ต้นทุนเขาหน้าตาดีเหมือนกันที่เราสองคนหล่อหล่อเหมือนพ่อครับผม
อืมอืมอืม ครับผมโอ้ย
<laughs> และเสียงดีร้องลิเกเพราะมากคุณพ่อนะครับแต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง
ด้วยทุนทรัพย์ด้วยแวดล้อมอะไรต่างๆครับ
ทุนน่าทราบแวดล้อม เขาเลยฝากความหวังไว้ที่ตัวลูกชายคนโตจริงๆผมก็ตอนนั้นที่เฟดออกมาที่บอกว่า
อืม
ไม่ได้เล่นลิเกแล้วจากพอเริ่มแปดขวบมาก็อยากจะเรียนหนังสือปกติแล้วแต่พอคุณพ่ออยากให้เป็นพระเอกลิเกเราเป็นลูกที่ไม่ไม่ไม่ขัดใจพ่อแม่เขาอยากให้ทำอะไรเราทำทำเต็มที่พอทำเต็มที่ออกมาตั้งคณะตั้งคณะเลยเป็นชื่อคณะของตัวเราเองซึ่งเป็นตัวชูโรง
อืม
เราก็ ทำตามหน้าที่ของเราจนถึงทุกวันนี้จนวันหนึ่งเนี่ยเราเริ่มชอบ มันซึมอยู่ในสายเลือดเราเริ่มรู้ทางว่าอ๋อมันคือพรสวรรค์
อืม
เวลาเราแสดงหน้าเวทีทำไมเรารู้สึกเราเราชายนิ่งเราสามารถแตกไปได้ทุกอย่างเราสามารถเรียนรู้เราสามารถพัฒนามันได้อะไรได้ทุกอย่างอ๋อมันคือพรสวรรค์ที่เขาให้อะไรมา
อืม อืม
ต้อมก็เลยคิดว่าลิเกคือต้อมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แต่วันหนึ่งที่คุณพ่อเสียปุ๊บ
อืม
โอ้โหมันเป็นวิกฤตของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนทุกอย่างมันมันดับมืดเราเสียใจอยู่แล้วโอ้โหมันชีวิตมันดาวลงไปเพราะว่ามันเสียมันกระทันหันเลยพี่พีเค
อืมอืมอืม
คือเช้าเข้าโรงพยาบาลปุ๊บพอบ่ายเซ็นผ่าตัดปั๊บเย็นเขาเสีย
เสียชีวิตเลย
ผมเนี่ย ไม่ไหวเลยแต่เราต้องฮึดว่า
อืม
สงสารน้องจะทำยังไงจะบอกเขายังไงเรากลัวว่าเขาจะเป็นเด็กมีปัญหาโดยที่เขาไม่มีที่พึ่ง
อืม สมมุติถ้าพ่อได้ดูคิดว่าพ่อจะคอมเมนต์น้องให้เราฟังยังไง
ทุกวันเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่าถ้าพ่อยังอยู่
อืม
แล้วเห็นความสำเร็จ ของน้องณวันนี้ โห เขาจะใจฟูมากเขาจะแบบ เพราะเขาก็รัก โตโต้มากเขาสองคนเหมือนคนคนเดียวครับ ถ้าเขามาเห็นอ่ะผมเชื่อเลยแบบเขาจะมีความสุขแบบสุดๆของเขาเลยที่แบบลูกชายคนเล็กที่เขารักมากแล้วมันประสบความสำเร็จอย่างที่เขาตั้งใจไว้
โต้เชื่อว่าทุกวันนี้ที่ที่โต้ทำอยู่ทุกวันก็เชื่อว่าเขาก็ยังมองเห็นเขายังมองเห็นทุกความสำเร็จของเรายังมองเห็นทุกความตั้งใจของเราเราภูมิใจมากๆถึงแม้ว่าพ่อจะไม่ได้มายืนดูอยู่ดูความสำเร็จของเราในวันนี้แต่เรายังภูมิใจเสมอที่เราสามารถทำสำเร็จอย่างที่พ่อคาดหวังเอาไว้
ทีมงานบอกว่ามันมีวิกฤตอีกครั้งตอนที่ต้อมเกิดอุบัติเหตุเหรอ
ตอนนั้นเอ่อพอเสียคุณพ่อได้ไม่กี่ปี
ปีห้าสิบสี่ครับ
ปีที่น้ำท่วมผมย้ายกลับไป ที่ราชบุรีบ้านโป่ง
ครับ
แล้วไปประสบอุบัติเหตุเราไม่ได้ขับรถนะเราซื้อซื้อของอยู่ริมถนน
ตอนดึกครับ
ตอนดึกแล้วคนเมาอะครับขับรถ
อืม
หลุดหมุนฟาดหมดเลยแต่ว่าเราอะยืนหันหลังเราไม่เห็นรถเลยฟาดเราไปกับกับแฟนเรา
อืม
กับแฟนเราที่คบกันมาสิบกว่าปีตอนนั้น แฟนเสียนะที่นั่นเลย ใช่ แต่เราอะขาหักสองข้างชีวิตตอนนั้นคณะลิเกทุกอย่างหยุดหมดเพราะน้ำน้ำท่วมด้วย ต้อมต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านขาหักเนี่ยมันใช้เวลา แต่ด้วยความเลือดนักสู้เราใจเราก็ช้ำแหละเรื่องแฟนแต่มีแม่อยู่ข้างๆมีน้องอยู่ที่บ้านมันก็รู้สึกมีคนรอบข้าง
แต่ก็ ชะงักไปได้สองปีเลยนะที่ที่ไม่ได้ไม่ได้เล่นลิเกเลยแล้วแม่ต้องเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
ชะงักไปเลย ทุกอย่าง
ในบ้านโดยที่ไม่มีรายรับเข้ามาแม้แต่บาทเดียวครับ
ไม่มีเลยค่าใช้จ่ายมันอยู่ที่คุณแม่ล่ะ
อืม
ด้วยความสงสารคุณแม่ผมก็เลยแบบเอาจริงอ่ะคุณหมอยังไม่ได้ให้ทิ้งไม้เท้าผมทิ้งละ ไม่ไม่ไม่ถึงหกเดือนพอไม้เท้าออกเริ่มที่จะเดินได้แต่ยังกระเพกอยู่
พยุง
พยุง
โต้ก็จะช่วยพยุง
ดามเหล็กไว้สองข้าง ต้อมเล่นลิเก เล่นทั้งทั้งที่ขากระเพกกระเพกแล้วเจ็บทุกครั้งที่เวลาเล่นแล้วเวลาพอพอเล่นลิเกปุ๊บกลับไปเท้าบวมขาบวมจนกระทั่งมันเขาจะนัดไป follow up คุณหมอเพื่อเช็คอาการว่ากระดูกติดหรือยังพอ follow up ปุ๊บคุณหมอบอกข่าวร้ายเลยว่ากระดูกคุณน่ะมันมันยังไม่ติดแล้วคุณไปใช้เท้าเยอะเอ่อเดินเยอะมันทำให้กระดูกคุณงออย่างนี้คุณจะอนาคตคุณจะขาไม่เท่ากันสิ่งที่ทำได้คือเอาเหล็กออกทุบกลับเข้าไปใหม่แล้วดามเหล็กใหม่ให้หนาขึ้นเอาละคิดในใจก็ต้องทำ
ทำไหม ตอนนี้คณะลิเกชื่อว่านิรันดร์อภิวันอัญชลี คิวแสดงเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับ สไตล์การเล่นของเราในการเล่นลิเกตอนนี้ เอาโต้กันเป็นแบบไหน
เอาจริงตอนนี้คือปรับมาเยอะมากให้มันมีความร่วมสมัยในที่นี้หมายถึงว่าเราไม่ได้ลำร้องซะเยอะจนแบบคนไม่เข้าใจเราใช้คำราชาศัพท์ให้น้อยลง
อืม
เราหยิบเรื่องที่มาแสดงเนี่ยให้มันเป็นชาวบ้านให้ได้มากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่เราปรับกันมาได้ระยะใหญ่ๆแล้วเนี่ยก็คือการที่ทำเป็นลิเกคอนเสิร์ตหมายถึงว่าเราจะมีคอนเสิร์ตก่อนทำการแสดงลิเกเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม อืม
เพื่อเป็นการเหมือนเหมือนเป็นการว่าน้ำจิ้มครับเรียกคนดูเลย
เดี๋ยวแล้ว งั้นแสดงว่าทุกวันนี้คือเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันครับ
อ๋อไม่ได้แยกวง
ไม่ได้แยกครับ
ไม่ครับ
เดี๋ยวเป็นพระเอกทั้งคู่เลย
ทั้งคู่ครับ
ย้อนไปที่ชื่อเลยอ่านิรันดร์อภิวันอัญชลีนิรันดร์คือชื่อในวงการลิเกพระเอกนิรันดร์
ฉายาลิเก
อืม
อภิวันคือชื่อพระเอกน้อง
โต
อืม
โตโต้ส่วนอัญชลีคือชื่อในวงการลิเกของคุณ
คุณแม่
อ๋อ
แม่อ่ามันเป็นชื่อแบบนี้ก็เลยเป็นพระเอกคู่กัน
แล้วก็ชื่อนี้เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศเลยนะครับและที่ผมทราบมาก็คือน้องทั้งสองนะทั้งต้อมโต้นเนี่ยก็คือทำเป็นสไตลิสต์ด้วย
ใช่
ครับ
graphic design ด้วย
ครับ
ทำไมเราต้องลง detail เองทำไมเราไม่แบ่งกันให้ชาวบ้านเขาบ้าง
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้ว่าคือโดยปกติแล้วนะลิเกเวลาเราใส่ชุดลิเกกันเนี่ยพวกลายหรือดีไซน์ต่างๆมันไม่ได้เป็นการถูกคิดกันขึ้นมาจากตัวศิลปินเองมันจะถูกคิดออกมาจากจากร้านตัดชุดหรืออะไรเงี้ยแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบของคนนี้เราก็ไปตัดเหมือนเขาได้เลย
ช่าง
อืม
มันไม่ได้มีการแบบลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งที่โต้กับพี่ต้อมรู้สึกว่าเราอยากมีชุดมีลายที่เราเป็นต้นแบบหรือเราไม่อยากเหมือนใครอย่างเงี้ยก็เลยดีไซน์กันขึ้นมาเองทุกชุดเลย
อืม งั้นถามต้อมประทับใจอะไรในตัวน้อง
คือเขาเป็นคนที่ไม่ดื้อไม่ดื้อ
อืม
ให้ทำอะไรก็ก็ก็ทำตามอย่างที่อยากให้ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือหลายๆอย่างที่เราไม่ได้สอนแล้วเขาคิดได้เองพี่คือการใช้ชีวิตการเป็นอยู่เมื่อก่อนนะเป็นห่วงเป็นห่วงว่าเขาจะเป็นยังไงเติบโต
อืมอืม
เขาจะใช้ชีวิตเองยังไงโดยที่บางทีเรา spoil ทุกอย่างอะเรา support เขาทุกอย่างอะก็กลัวเขาจะเดินเองไม่เป็น ณวันหนึ่งก็ยังคิดกับแม่ว่าเอ้ยน้องจะเป็นยังไงแต่พอวันนี้ที่เขาประสบความสำเร็จเราโคตรภูมิใจว่าบางอย่างอ่ะเขาคิดได้เอง
อืม
บางอย่างความคิดของเขาอ่ะเรายังเอากลับมาปรับใช้เองเลยว่าอ๋อคนรุ่นใหม่เขาคิดแบบนี้
อืม
ต้อมกับแม่เป็นคนที่จะไม่ยึดติดกับตัวเองกับแบบเดิมจะปรับไปเรื่อยๆ
อืม
แต่พอโตโต้เขาโตมาเขามีความคิดเขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาปรับทุกอย่างเราเชื่อเขาเราจะฟังเขาแล้วเราก็ปรับ
อืม อยากบอกอะไรพี่ชาย
โอ้รู้สึกว่า โชคดีจัง ผมรู้สึกโชคดีที่มีพี่และมีแม่ ทั้งพี่และแม่ไม่ผมไม่เคยประสบปัญหาหมายถึงปัญหาครอบครัวที่พ่อแม่หรือพี่เห็นเราประสบความสำเร็จต้องการสิ่งนั้นต้องการสิ่งนี้ต้องการผลประโยชน์จากเราเราไม่เคยสัมผัสจุดนั้นเลยรู้สึกว่าเราโชคดีที่มีพวกเขาคอยหล่อหลอมทั้งการใช้ชีวิตทั้งเรื่องการทำงาน เพราะว่าเขาไม่ได้ให้คำสอนกับโต้อย่างเดียวเขาแสดงให้เราเห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไง แล้วเราก็ซึมซับไปด้วยตัวของเราเอง แล้วเราสามารถ ต่อยอดชีวิตของเราได้เราเดินมาไกลแบบนี้มันเป็นเพราะเขาจริงๆ อยากจะขอบคุณแบบที่สุดของหัวใจเราแล้วแหละ
พักกันสักครู่ช่วงหน้าเอาผู้หญิงที่รู้จักทั้งต้อมและโตโต้มากที่สุดมาคุยกันดีกว่าในเรื่องจริง Night Life ครับ เรื่องจริง Night Life